สวัสดีครับวันนี้กับช่องแม่จัดให้ ชาแนล วันนี้พวกเราจะมาออกทริปตกปลากันนะครับไปดูกันจะได้กี่ตัว6:25อยู่ที่เซเว่น Let's go กับช่องแม่จัดให้ ชาแนล วันนี้ผมจะมาตกปลาที่วัดสวนบัวโรยนะครับ
พูดดังๆก็ได้
นั่นก็คือคนที่ใส่เหยื่อนะครับ
เป็นใครครับ
ก็คือพ่อผมครับ ช่างสร้อยนะครับนักสร้อยนั่นเองนะครับ
และสร้อยด้วย
ตกปลาช่อนได้ล้านโลครับ วันนี้ผมก็จะมาตกปลาช่อน
วันนี้มาเป็นคณะแรกเลยเหรอครับ
ครับ
โอ
มาเป็นเจ้าแรกเล้ย
คณะแรกเลย ยังไม่มีใครมาเลยนะคะ
เร็วๆผมอยากลองตีแล้วไม้เดียว มันน่าจะได้ปลาช่อนเลยเดียว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ บ่อตกปลาสวนบัวโรย
วัดสวน ทำไมเรามาด้วย
ช่วงเช้านี้อากาศยัง สดใสไม่ร้อน นี่นะบรรยากาศบ่อ ที่นั่งสุดลูกหูลูกตาเลย มีเพื่อนๆมาเยี่ยมด้วย
เยี่ยมเลย สักรอบดิ เอาอีกแล้ว ทำไมมันไม่ฟูเอ้ยทำไมมันฟูจังเลย
นี่คือปลานิลไซส์ใหญ่ครับ
ว้า
โอ้ ดูหน้าเขาครับ
ว้า
ดูหน้าด้วยดูหน้าด้วย
เอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆหน้าหน่อย
ว้า
โอ้
น่ารัก เสียงอันนั้นลงให้หน่อย
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง สายๆมาคนเริ่มเยอะแล้วนะครับ ไหนๆชูที่หน้าหน่อยชูหน้าหน่อยชูหน้าหน่อยนี่ใครตกได้บ้างใครตกได้บ้างใครตกได้
โอ้กินโคตรสุดเลย
โอ้เริ่มมันขึ้นมาแล้วครับเริ่มมันขึ้นมาแล้ว เป็นไงบ้างคะวันนี้ เป็นไงบ้างคะวันนี้
คืออะไรครับ
ได้ปลากี่ตัวแล้วคะ
คืออะไรใครย้อยครับ
โอ้โหหมานหมานแล้วคะหมานหมาน หมานหมาน
ก็คือนายท่านนะครับนายท่านมาตกปลาคือผมต้องดูแลหน่อยนะครับเพราะว่า
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยทับทิม ทับทิมใครก็ได้มาช่วยผมหน่อย อย่าหลุดนะถ้าหลุดผมจะฆ่าคุณนะแม่เดี๋ยวดิ
โอ้คือแบบเขาตึงครับนายท่านเขาตึงเลยเขาแบบยกขึ้นมาเลยครับทุกคนเอาวาง เป็นไงบ้างครับนายท่านกินตัวนี้มันเป็นไงบ้างครับ
นายท่าน
ตัวนี้มันหนักนะครับ
นายหันมาหน้ามาโชว์หน่อยสิครับนายท่าน
ถอยไปหน่อยเนี่ย
นายท่าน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  นายท่าน
เป็นไงถ้ามันตัวมันก็จะ
นายท่านตึงไหมนายท่านนายท่านตึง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 วะ
หมุนขึ้นมาได้ก๊อฟอันนั้นมันกินไปแล้วเมื่อกี้นะ
ยกแต่
เป็นไงนะวันนี้ เข้าท่าเปล่า โอ้น้าแบบตึงอ่ะวันนี้น้าแบบตึงอ่ะ
สาวไหม
ใช่ ถึง2 โลหรือเปล่า จบกันมากไงก็ไปทำอะไรกินลาบได้ กิโลเนี่ย
เอาแล้ว
ดูผลงานกันวันนี้นะครับทุกคน
ได้กิโลครับทุกคน
มาตกปลาคลองบัวลอยนะครับ
โอ้ย โอ้ย เยอะจัดเยอะจัดเยอะจัด
โอ้มันเลอะตีนไหมน่ะ
โอ้
และนี่ก็คือผลงานของเราในวันนี้นะครับทุกคน
ใช่ครับได้ปลาหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ตัวนะครับ ก็ ไหว
ตึงป่ะ
ตึงครับทุกคนได้ไป20นะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้
ตึงปีอะ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมา75 Channel ถึง2,000 sub สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ